สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการนำความรู้เรื่องค่าเชิงอนุพันธ์รวมมาประยุกต์ใช้ในอีกแง่หนึ่งนะคะ ก็คือการประมาณรากของระบบสมการนั่นเอง ถ้าเรามีสมการอยู่ 2 สมการ 2 ตัวแปร ถ้าตัวแปรเป็นลักษณะเชิงเส้นก็คือเป็นยกกำลังหนึ่ง เราสามารถหาคำตอบได้ไม่ยากเลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีกำลังสองมาเกี่ยวข้อง การแก้สมการนั้นๆเนี่ย การแก้ระบบสมการค่ะ ก็จะมีความยากขึ้น เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็จะนำความรู้เรื่องค่าเชิงอนุพันธ์รวมค่ะ มาใช้แก้ระบบสมการแบบนี้ โดยวิธีการที่ใช้เนี่ยจะชื่อว่าวิธีการของนิวตันค่ะ มาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่า ขั้นที่1ค่ะ เราจะต้องจัดรูปสมการให้ขวามือเป็น0ก่อน พอขวามือเป็น0ปั๊บ เราจะให้ชื่อเขาว่า f x y แล้วก็ g x y ถ้าอย่างตัวอย่างข้างบนเนี่ย เราก็จะได้ว่า f x y เราก็จะให้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ25 g x y ก็จะเท่ากับ x กำลังสองลบ y ลบ1ซึ่งต่างก็เท่ากับ0ค่ะ แล้วเราก็จะสุ่มเลือกจุดเริ่มต้นมาสักจุดหนึ่ง เป็นค่า x 0 y 0 ตอนนี้เรามีสมการอยู่2สมการ ซึ่งอาจจะมองเป็นเส้น อาจจะเป็นเส้นโค้ง2เส้น ซึ่งเราอยากจะหาคำตอบคืออยากหาจุดตัดของเส้น2เส้น แต่เราก็เลือกที่จะไปหยิบจุดมาสักจุดหนึ่งก่อน แล้วพยายามทำซ้ำให้มันเข้าใกล้กับจุดคำตอบค่ะ ก็คือการเริ่มต้นจากการเลือกจุด x 0 y 0 มาก่อนคู่หนึ่ง หลังจากเลือกจุดมาแล้วค่ะ เราจะทำการประมาณค่า f x y g x y เมื่อสักครู่ โดยสนใจที่จุด x 0 y 0 จากเดิมนะคะ ตอนที่เราใช้ค่าเชิงอนุพันธ์รวมเนี่ย เราจะมีจุด original เป็น x แล้วก็เกิดการขยับไปเป็น x บวก delta x original เป็น y ขยับไปเป็น y บวก delta y แต่คราวนี้เราขอเปลี่ยนนิดนึง จากจุด x 0 ขยับไปที่ x ค่ะ โดยที่เรามองว่า x คือตัวคำตอบจริงๆ เราจะเริ่มจาก x 0 แล้วก็พยายามขยับเข้าไปหา x เรื่อยๆ y 0 ก็เช่นเดียวกัน ขยับไปหา y เพราะฉะนั้นอันนี้คือสูตร original สูตรเดิมนะคะ ตำแหน่งนี้ก็จะกลายเป็น x ตำแหน่งนี้จะกลายเป็น y แล้วก็ประมาณตรงนี้ด้วย x 0 y 0 แล้วก็ d ของ f x 0 y 0 เพราะฉะนั้นก็ลงมือเขียนสูตรค่าเชิงอนุพันธ์รวมณจุด x 0 y 0ค่ะ partial diff f เทียบ x ใช้สัญลักษณ์ fx อย่างนี้ก็ได้ คูณอยู่กับ dx partial diff f เทียบ y คูณอยู่กับ dy หลังจากนั้น dx คืออะไร dx คือส่วนที่แตกต่างระหว่าง x กับ x 0ก็กลายเป็น x ลบ x 0 y ลบ y 0ทำแบบนี้ค่ะ 3 บรรทัดเหมือนกันเลยกับ g จะได้ตัวนี้ออกมา พอได้ออกมา 2 สมการนี้ค่ะ ตัวนี้เท่ากับตัวนี้ ตัวนี้เท่ากับตัวนี้เป็นการประมาณเนาะ แล้วเราก็เซตเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะว่า f x y เราจะตั้งให้เป็นฟังก์ชันที่ย้ายข้างเรียบร้อยแล้วมีฝั่งหนึ่งเป็น0 g x y ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ 0 เราก็จะทำการย้ายข้างพจน์นี้ค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะติดลบ ก็จะได้ตัวนี้ออกมา เหมือนกันกับ g x y ตัวนี้เท่ากับ 0 หายไป ย้ายข้างพจน์นี้มาอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นติดลบ เราก็จะได้ระบบสมการขึ้นมาใหม่ 2 สมการ ซึ่งตอนนี้ระบบสมการที่เรากำลังดูอยู่ค่ะ มีตัวแปรที่เราอยากจะหาเป็น x ลบ x 0 y ลบ y 0 x ลบ x 0 y ลบ y 0 ขยับตัวแปรที่อยากหาไปเป็น x ลบ x 0 y ลบ y 0นะคะ ทีนี้เราก็จะทำการลงมือแก้สมการ 2 สมการนี้ โดยใช้กฎของคราเมอร์ ยังจำได้อยู่ไหม เดี๋ยวครูรีวิวให้นิดนึงนะคะ กฎของคราเมอร์ เราบอกว่าสมมุติว่าเรามีระบบสมการชื่อว่า ขอเป็นแบบกำลังหนึ่งง่ายๆ ax บวก by เท่ากับ c dx บวก ey เท่ากับ f สมมุติว่าเรามีระบบสมการอยู่ เราก็จะทำการแปลงเขาเป็นเมทริกซ์ก่อนใช่ไหมกลายเป็น a b d e คูณอยู่กับ x y เท่ากับ c f พอได้อย่างนี้ปั๊บ คราเมอร์บอกเราว่า อยากจะหา x หรอไม่ยากเลย ให้เราหา determinant ค่ะ determinant ของอะไร determinant แบบนี้นะ ตัวส่วนก็คือ determinant ของเมทริกซ์นี้นั่นเอง A B D E ตัวเศษคืออะไร อยากหา x ให้นำสัมประสิทธิ์ตรงนี้ไปแทนในตำแหน่งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ C F B E อยากหา y ทำคล้ายกัน แต่แทนที่เราจะนำตัวนี้ยกไปใส่คอลัมน์แรก เราจะยกไปใส่คอลัมน์ที่ 2 มันคือตัวแปรที่ 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้น y ก็คือ ตัวบนนะคะ A D C F ตัวส่วนเหมือนกัน determinant ของ A B D E ทีนี้ในสถานการณ์ของเราคล้ายๆกัน เรามีตำแหน่งนี้เป็น x ลบ x 0 เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็น x ลบ x 0 ตำแหน่งตรงนี้เป็น y เรามี y ลบ y 0 ตรงนี้จะกลายเป็น y ลบ y 0 แล้วก็จับตัวนี้ไปแทนที่ในคอลัมน์แรก ตอนที่เราจะหา x ลบ x 0 แทนที่ในคอลัมน์ที่ 2 ตอนจะหา y ลบ y 0 เราจะได้สูตรสำเร็จออกมาเลยค่ะ กลายเป็นตัวนี้ โดยใช้กฎของคราเมอร์นะคะ พอได้สูตรสำเร็จออกมาแล้ว เราก็จะย้ายข้าง x 0 ไปอยู่ฝั่งโน้น ก็จะได้ว่า x เท่ากับอะไรบางอย่างออกมาเป็นตัวเลข ซึ่งค่า x ค่า y ที่เราได้ออกมาตัวนี้ จะกลายไปเป็น x 0 y 0 ตัวใหม่ แล้วเราก็ทำขั้นตอนเดิมค่ะ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ค่าประมาณที่เราต้องการ คือเดี๋ยวตอนทำตัวอย่างเนี่ยครูก็จะมีการใช้ Excel เนาะมาทำให้ดูว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคำตอบที่เราได้จะใกล้เคียงคำตอบจริงมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเริ่มกันที่ตัวอย่างนี้ก่อน แอบ copy สูตรการหา x y มาก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะนำไปใช้แทนค่าเลยนะคะ หัวข้อนี้เนี่ยเราก็ครูก็ดีไลท์สูตรให้ดูเรียบร้อย แล้วก็มีสูตรออกมาให้ดู แล้วก็ฝึกการนำสูตรไปใช้งานนะคะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าครูย้ายข้างตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเปลี่ยนตรงนี้เป็นเท่ากับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นบวกเนาะ x เท่ากับ x 0บวก y เท่ากับ y 0บวกตัวนี้ย้ายข้างเรียบร้อย ตอนนี้เรามีค่าเริ่มต้นค่ะเป็น 2 3 เราก็จากขั้นตอนแรกที่เขาลงมือทำเขาต้องเซต f x y g x y ก่อน เพราะฉะนั้นครูก็จะขอเซต f x y ก็จะต้องเป็น y ลบ x กำลังสองลบ4 g x y ที่ต้องเท่ากับ0ด้วย เท่ากับ x ลบ y กำลังสองบวก1ตรงนี้ย้ายข้างผิดใช่ไหมคะ y ลบ x กำลังสองบวก4หลังจากนั้นเราอยากหา x เราจะต้องทราบอะไรบ้าง ต้องทราบข้างในนี้ทุกตัวเลย แล้วเดี๋ยวกลับมาหา determinant เพราะฉะนั้นขอเริ่มที่ f 2 3 f 2 3ก็จะเท่ากับ3ลบ2กำลังสองบวก4ค่ะ กลายเป็น3 g 2 3เท่ากับ2ลบ3กำลังสองบวก1 3 2 9ลบ9บวก3ได้ลบ6ต่อไปหาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ x แล้วก็เทียบ y เริ่มจาก diff เทียบ x ก็ได้ลบ 2x ตรงนี้ง่ายๆเนาะ diff เทียบ y diff เทียบ y ได้1ค่ะ diff อย่างเดียว partial diff อย่างเดียวไม่พอ ต้องแทนค่าที่จุด 2 3ด้วย fx 2 3เท่ากับลบ4 fy 2 3เท่ากับ1ได้ตัวนี้ออกมาปั๊บยังไม่พอค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ gx diff g เทียบ x ได้1ค่ะ diff g เทียบ y ได้ลบ 2y แทนค่าที่จุด 2 3เท่ากับ1ตัวนี้เป็นลบ6ได้องค์ประกอบมาทุกตัวแล้ว เราก็แทนค่าลงไปในสูตรค่ะ หาค่า x x เท่ากับเริ่มจาก x 0 ก็คือ2บวกกับ ตรงนี้ตั้งเป็นเมทริกซ์ก่อนก็ได้ตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะลบ f 2 3กับลบ g 2 3ก็คือลบ3กับ6ลบ3 6ตัวหลังคืออะไร ตัวหลังคือ partial diff เทียบ y ของ f กับ g ค่ะ partial diff เทียบ y ก็คือตัวนี้และตัวนี้1กับลบ6 ตัวส่วนก็ทำทำนองเดียวกัน partial diff f เทียบ x ลบ4 1 ตัวหลังเทียบ y ก็คือ1ลบ6แล้วเราก็ลงมือหา determinant ตรงนี้ออกมาค่ะ คูณลง 18ลบ6ได้ 12 หารอยู่กับคูณลง 24ลบ1 23 เพราะฉะนั้นเราจะได้ x ออกมาเป็นตัวนี้ จิ้มเครื่องคิดเลขออกมาเป็นตัวเลขประมาณ 2.5217 ของ y ทำคล้ายกัน เวลาแทนค่าก็อย่าหยิบมาผิดตัวนะคะ y 0ก็คือ 3 บวกกับ ตรงนี้ถ้ายังจำได้อยู่ของ Cramer เนี่ย ตัวส่วนมันเหมือนกันเนาะ1ลบ6เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น 3 บวกกับ something ส่วน 23 ตัวบน y ก็คือตรงนี้ partial diff f กับ g เทียบ x ลบ4 1ค่ะ ตัวหลังลบ f กับลบ g ลบ3กับ6คูณลงลบ24บวก3ได้ลบ21จิ้มเครื่องคิดเลขตรงนี้ออกมานะคะ จะได้ประมาณ 2.08696 นี่ก็คือ 1 ขั้น จากจุด 23 ตรงนี้ ที่เป็น x 0 y 0 เราได้ x 0 y 0 ตัวใหม่ค่ะ มีการขยับนิดนึง ขยับเพื่อไปหาตัว solution จริงๆเนาะ ทีนี้จะทำยังไงถ้าเราจะ เนื่องจากเราทำมือไม่ไหวแน่นอน เพราะว่าเราจะต้องทำซ้ำหลายรอบมากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอ setting ระบบให้พร้อมกับการไปลง Excel นะคะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงนี้ เราจะต้องใช้ค่าอะไรบ้าง นี่คือข้อมูลที่เรามีจากหน้าที่แล้วเราคำนวณเอาไว้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำใน Excel เนี่ย เราก็จะเริ่มกันที่ x 0 y 0แล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยว x ตัวใหม่นะคะ ที่จะเกิดขึ้นเราจะเกิดจากการนำ x 0มาบวกกับอะไรตรงนี้ แล้วก็หารด้วยสี่เหลี่ยม ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลบ f ลบ g ก็คือตัวนี้ตัวนี้ เราก็จะเล็งเข้าเป็นลบ y 0บวก x 0กำลัง2บวก4ลบ x 0บวก y 0กำลัง2บวก1เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำการทำซ้ำตรงนี้เป็น diff เทียบ y ตรงนี้นะคะ diff เทียบ y ก็คือ1ตรงนี้ก็คือลบ 2y 0 1ลบ 2y 0ตัวหารเดี๋ยวลงมือคำนวณทีเดียวเพราะมันเหมือนกัน y ตัวใหม่ก็เกิดจากการเอา y ตัวเดิมบวกด้วยค่าอะไรบางอย่าง f x g x ก็คือลบ 2 x 0 g x ก็คือ1ตรงนี้จะต้องเป็นลบ y 0บวก x 0กำลัง2บวก4ตรงนี้ผิดนะคะต้องเป็นลบ4ตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นลบ1เพราะว่ามันมีติดลบอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะลบ y 0บวก x 0ลบ4โอเคตรงนี้ก็จะต้องเป็นลบ1ลบ4หารด้วยสี่เหลี่ยมซึ่งสี่เหลี่ยมคืออะไรสี่เหลี่ยมก็คือ f x g x ลบ2 x 0 1 f y g y 1ลบ2 y 0เดี๋ยวจะนำระบบนี้ค่ะไปเซตใน Excel แล้วก็จะทำการ iterate ให้เห็นว่าทำซ้ำแล้วคำตอบที่ได้เนี่ยก็จะมีการลู่เข้าไปหาตัวเลขตัวหนึ่งซึ่งจะใกล้ๆกับ solution จริงมากๆ
หลังจากที่เราได้เซตระบบเอาไว้เรียบร้อยว่าเราจะทำการทำซ้ำนะคะ เราก็มาเปิดโปรแกรม Excel แล้วครูก็แอบเอาสิ่งที่เราทดไว้เนี่ยมาแปะไว้ด้านข้าง เราก็จะสร้างคอลัมน์นะคะสำหรับ x y แล้วก็สร้างคอลัมน์สำหรับตัวหารสี่เหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมานิดนึงเพื่อให้คำนวณได้ง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มต้นโดยใช้ x 0 y 0 เป็น 2 กับ 3 ค่ะ หลังจากนั้นเราจะคำนวณตัวหารตั้งเอาไว้ก่อน ซึ่งตัวหารในที่นี้ก็คือ determinant ของ matrix อันนี้นั่นเอง วิธีการคำนวณนะคะ ก็ใส่สูตรลงไปเลยค่ะ เท่ากับ ลบ2คูณ x 0ถูกไหมคะลบ2คูณ x 0คูณอยู่กับลบ2คูณ y 0นะคะก็คือตัวนี้ นี่คือคูณลงลบ2 x 0คูณลบ2 y 0แล้วก็ลบด้วยคูณขึ้นคูณขึ้นในที่นี้คือ1ค่ะ ก็จะได้ตัวเลขออกมา1ตัว เป็นตัวหารเก็บเอาไว้ ต่อไปเรามาคำนวณ x ตัวใหม่ ก็คือการนำสูตรตัวนี้ค่ะ มาคิด วิธีการคำนวณ x ก็คือเท่ากับเอาตัวก่อนหน้า แล้วบวกด้วย determinant ของเมทริกซ์นี้ หารด้วยตัวหารที่เราคำนวณเอาไว้ในช่อง D2 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบวกด้วย เปิดวงเล็บเอาไว้ก่อนเลยค่ะ ก็จะต้องพิมพ์ตัวนี้เข้าไป คูณกับตัวนี้ ลบด้วยตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ลบ y 0บวก x 0ยกกำลัง2ลบ4แล้วก็คูณอยู่กับตัวนี้ค่ะ ลบ2คูณ y 0วงเล็บปิด คูณลง ลบคูณขึ้น คูณขึ้นในที่นี้ขอใส่วงเล็บละกัน ลบ x 0บวก y 0ยกกำลัง2แล้วก็ลบ1วงเล็บปิดให้เรียบร้อย คูณลง ลบกับคูณขึ้น ทีนี้ขอเช็คตัวสูตรนิดนึง อันนี้ก็คือ x 0นะคะ b 2ตรงนี้คือ x 0บวกอยู่กับ ตรงนี้ต้องใส่วงเล็บครอบ เพราะเดี๋ยวเราต้องหารด้วยตัวสี่เหลี่ยม หารด้วยช่องนี้ ก็จะได้ x ตัวใหม่ออกมา ของ y ทำคล้ายๆกันค่ะ เท่ากับ y 0เนาะ บวกอยู่กับลบ2 x 0ลบ2คูณ x 0คูณอยู่กับลบ x 0บวก y 0ยกกำลัง2ลบ1อันนี้คือคูณลง ลบกับคูณขึ้น คูณขึ้นก็คือลบ y 0บวก x 0ยกกำลัง2 ลบ4คูณลงลบคูณขึ้น ทีนี้ก็ใส่วงเล็บตรงนี้นะคะ หารด้วยตัวนี้ จะได้ y ตัวใหม่ออกมา ทีนี้เราทำการทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ขอคำนวณตัวนี้ก่อน วิธีการเราก็ลากตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวหารตัวใหม่ แล้วเราก็จะทำเช่นนี้ไปหลายๆครั้ง ครูก็ให้เขารันปกติเลย เราก็จะสังเกตว่าเราจะได้คำตอบออกมา ค่า x ที่เราทำการทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ในที่นี้เนี่ยครูก็ทำซ้ำไปจนถึง 50 ครั้ง สังเกตว่าตัวเลขที่ได้เนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยครูโชว์ทศนิยม 6 ตำแหน่งเนาะ จะสังเกตว่าสำหรับค่า x นะคะ ก็จะเป็นค่าเดียวกันตั้งแต่ทำซ้ำครั้งที่ 5 แล้ว ของค่า y ก็เช่นเดียวกัน เท่ากับว่าตัวคำตอบของระบบสมการก็คือมีค่า x เป็นเท่านี้ มีค่า y เป็นเท่านี้นั่นเอง นี่คือการใช้ค่าเชิงอนุพันธ์รวมค่ะ มาประมาณค่ารากของระบบสมการ ซึ่งถ้าเรานำค่า x ค่า y 2 ตัวนี้เนี่ยไปแทนลงไปในสมการที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะได้ว่าระบบสมการนี้จะเป็นจริง ซึ่งตรงนี้เราก็ได้คำตอบออกมาแล้วจากการใช้ค่าเริ่มต้นนะคะ เป็น x เป็น 2 y เป็น 3 จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมติว่าตัวค่าเริ่มต้นของเราเนี่ยห่างจากตัว solution จริงมากๆ สมมุติว่าครูยกตัวอย่าง สมมติครูยกตัวเลขมาสักตัวหนึ่งค่ะ x สมมติเป็น 5 ละกัน แล้วให้ y เนี่ยเป็น 10 ห่างกันไปเลย ปรากฏว่าตัวค่า x ถัดมาเนี่ยก็จะขยับเข้าใกล้ solution จริงไปเรื่อยๆ ค่า y ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะขยับเข้าใกล้ตัวค่าจริงไปเรื่อยๆ ซึ่งสังเกตว่ามันจะเริ่มซ้ำกับตัวเดิมนะ ถ้าเรามองแค่ทศนิยม 6 ตำแหน่งแรก ที่การทำครั้งที่ 7 เห็นไหมคะ ถ้าตัวที่เรานำมาเป็นค่าเริ่มต้นไกลจาก solution ก็ต้องทำหลายครั้งหน่อย แต่ว่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะสำหรับการทำซ้ำเนี่ยเพราะว่าเรามีเครื่องมือดีๆ อย่างเช่น เครื่องมือพื้นฐานเลยค่ะ Excel ก็สามารถหาคำตอบของระบบสมการได้แล้ว
สำหรับหัวข้อนี้นะคะ เรื่องการ ประมาณรากของระบบสมการก็ทิ้งแบบฝึกหัดเอาไว้ให้ทำแล้วกัน มี ระบบสมการอยู่ 1 ระบบ มีระบบสมการ 2 สมการ 2 ตัวแปรอยู่ค่ะ ให้ใช้วิธีของนิวตัน ซึ่งก็หยิบสูตร x เท่ากับ x 0บวก something มาใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็ให้ใช้ค่าเริ่มต้นเป็น 2 3 1 ครั้ง และ ข้อ 2 ให้ขยับค่าเริ่มต้นไปที่ลบ2 3 ค่ะ แล้วก็ลองดูซิว่ามันต่างกันยังไง 2 วิธีนี้ ซึ่งตัวระบบที่เราเซตเอาไว้เนี่ยก็จะใช้ได้เลยใช่ไหมเราแค่เปลี่ยนค่าเริ่มต้นนะคะ และข้อ 2 ก็มี กราฟอยู่ 2 เส้นด้วยกัน ให้ลองร่างกราฟแล้วก็ลองพิจารณาว่า กราฟตัดกันไหม ถ้าตัดกันเนี่ยให้ประมาณคร่าวๆก่อน แล้วก็นำวิธีของนิวตันค่ะมาช่วยหาว่า จริงๆแล้ว solution เนี่ยมันจะเป็นค่าอะไร โอเค และหัวข้อสุดท้ายของบทนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันในคลิปหน้า ซึ่งจะกล่าวเกี่ยวกับค่าสุดขีดของฟังก์ชันของ2ตัวแปรค่ะ จะดูค่าต่ำสุดค่าสูงสุดสัมพัทธ์ค่าต่ำสุดค่าสูงสุดสัมบูรณ์กัน เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ